สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ภายในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศภายในเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้ายมือก็เป็นห้าง บิ๊กซีนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับเมืองร้อยเอ็ด คุณผู้ชมก็จะเห็นหอโหวตนะครับอยู่ไกลๆนู้นล่ะครับคุณผู้ชมครับเห็นสูงๆนะครับหอโหวต ของเมืองร้อยเอ็ดนะครับเป็นแลนด์มาร์ค แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับหอโหวตนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมืองร้อยเอ็ดเขามีสัญลักษณ์เป็นรูปโหวตนะครับอยู่ขวามือเนี่ยครับอยู่เกาะกลางถนนเนี่ยเป็นรูปโหวตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับเป็นหอโหวตขนาดใหญ่เลยนะครับของเมืองร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้า ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ ผมมองเห็นหอโหวตนะครับอยู่ไกลๆนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นตัวเมืองร้อยเอ็ดเลยนะครับเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองร้อยเอ็ด province ร้อยเอ็ด City Thailand ดูสองข้างทางนี้ก็เจริญทีเดียวนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด วัดสะทองตลาดสะทองนะครับขวามือ
อีกสองร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไปยังเกษวรามิตร
คุณผู้ชมนะครับจะได้ยินเสียง ของ จี พี เอส อยู่ไม่เป็นไรนะครับผมเปิด จี พี เอส มานะครับแต่ยังไม่ได้ปิด
วิ่งตรงต่อไปยังเกษวรามิตร
เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูหอโหวตนะครับบริเวณรอบๆหอโหวต ของเมืองร้อยเอ็ดครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายไปยังถนนสุริยเดชบำรุง
ตรงนี้ก็เป็นบึงพระลานชัยนะครับโอ้สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับบึงพระลานชัย เป็นแลนด์มาร์คของร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ขับรถ รอบบึงพระลานชัยนะครับชมบรรยากาศของเมืองร้อยเอ็ดกันนะครับแล้วก็ไปชมหอโหวดกันนะครับ ก็จะเห็นผู้คนมาเดินออกกำลังกายกันเยอะพอสมควรนะครับที่บึงพระลานชัยแห่งนี้ ทางด้านขวามือก็เป็นบึงพระลานชัยนะครับ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนสุริยเดชบำรุงแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุริยเดชบำรุง อีก สามร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่รัฐกิจไคลคลา
หอโหวดนะครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านะครับหอโหวด ของเมือง ร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นบริเวณของ หอโหวดนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากนะครับหอโหวดของเมืองร้อยเอ็ดเขา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่รัฐกิจไคลคลา
นี่คือบรรยากาศของเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ
อีก สามร้อย เมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่หนึ่งไปยังซอยราชการดำเนิน
หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าขวามือก็เป็น เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของเมืองร้อยเอ็ดกันต่อนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ขวามือสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับคุณผู้ชมครับวงเวียน ก็จะมีรูปหอโหวตอยู่นะครับเป็นรูปโหวตนะครับคุณผู้ชมครับเป็นวงเวียนนะครับ
ออกจากวงเวียนไปสู่ซอยราชการดำเนินแล้วเลี้ยวขวา ขับต่อไปอีก แปดร้อย เมตร
ตรงนี้ก็เป็นหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับ